กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งมีฝูงสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย ทุกตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข โดยมีสิงโตเจ้าป่าเป็นผู้ดูแลสัตว์เหล่านี้
สวัสดีนักเรียนทุกคนครูจะมาบอกคะแนนนักเรียนทุกคน คะแนนเต็ม 20 ถ้าใครสอบไม่ได้ถึง 10 คะแนนถือว่าไม่ผ่าน วงวริศ
สิงโตเจ้าป่าจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อหาสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดระหว่างกระต่ายกับเต่า
12 สลันพัฒน์ 18 บวรนันท์ 20
ผลปรากฏว่ากระต่ายชนะ เหล่าเพื่อนๆก็ดีใจกันใหญ่
เจ๊เงียบหน่อยจะบอกคะแนนต่อไปแล้วนะ ใช้ฉัน 8 คะแนน
กระต่ายจึงได้ใจพูดใจเหยียดหยามเต่าที่ช้ากว่าตัวเอง
15 วสิน15 กฤษดา18 วิทยุ
ไม่เป็นไรนะเพื่อนถึงนายจะหัวไม่ดี
15 สารสิทธิ์
แต่นายก็ขยันเราเชื่อว่านายทำได้
16 ภาวิทย์ 15 เรียนดูหนังสือสอบกันด้วยนะคะ หน้า 48 ถึง 70 จดลงในสมุดจดการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็กลับไปอ่านด้วย
อ้าว นี่นายไม่ได้ทำแบบฝึกหัดเหรอไหนครูบอกว่าเป็นนักข้อสอบไง
โถเอ้ยจะทำไปทำไมอ่ะ อย่างเราอ่ะได้เต็มอยู่แล้วขนาดครั้งก่อนๆไม่ได้อ่านยังได้เต็มเลย
เออ จริงว่ะนายเก่งอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องทำก็ได้เนาะ
ใช่ถึงเราไม่ได้อ่านเราก็ได้คะแนนเยอะกว่าคนคนนั้นอยู่แล้ว
วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา
นายจดอะไรเยอะแยะน่ะ
เราจดสรุปอยู่ นายไฮไลท์อะไรตั้งเยอะ
อ๋อพอดีเราอ่านไม่เข้าใจเลยไฮไลท์อย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะช่วยหน่อยได้ไหม
ได้
เต่ารู้ตัวว่าถึงจะช้าแต่ก็พยายามฝึกซ้อม
น่ะ นายจด นายจดหัวข้อก่อน
เพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้น
เอ็ด แล้วเนื้อหาไม่ต้องหมด
กระต่ายที่คิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้ว ก็ไม่ฝึกซ้อมเอาแต่เล่นตลอดเวลา
นักเรียนทุกคนวันนี้ตอนบ่ายโมงนะคะเราจะสอบวิชาประวัติศาสตร์หน้า 48 ถึง 70 นะคะขอให้เรียนตั้งใจ
เฮ้ยสอบวิชาอะไรอ่ะ
สอบประวัติศาสตร์ไง
ฮะมีสอบด้วยเหรอหน้าอะไรอ่ะ
หน้า 48 ถึง 70 ไง
เฮ้ย ใครมันจะไปจำได้วะ
นายทำได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้วิชานี้มันท่องเยอะใครมันจะไปจำได้ อุ้ยซวยแล้ว
ได้เวลาสอบแล้ว
วันนี้คุณครูจะมาบอกคะแนนนักเรียนนะคะพิชยุทธ
แล้วเมื่อวันแข่งขันมาถึงอีกครั้ง
16
กระต่ายลงวิ่งกับเต่า ผลปรากฏว่า
บวรนันท์12ชายฉาน12ค่ะเก่งมาก
คุณพ่อคะเต่าวิ่งช้ากว่ากระต่ายตั้งเยอะทำไมถึงเข้าเส้นชัยคะ
เพราะเต่ารู้ตัวว่ายังไม่เก่งไงลูก จึงต้องพยายามอย่างมาก หนูจำที่พ่อนำพระราชดำรัสของในหลวงมาสอนได้ไหมลูก เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว เพราะการรู้ตัวอยู่เสมอเนี่ยจะทำให้มีระเบียบ และคนที่มีระเบียบอยู่แล้ว จะสามารถเล่าเรียนและทำการงานได้โดยถูกต้องอย่างรวดเร็ว และจะเป็นคนที่สร้างความสำเร็จและความเจริญทั้งกับตนเอง และส่วนรวมในอนาคตได้อย่างแน่นอนลูก
เอาฉาย ขอบใจนายมากนะ ที่ให้ short note เราอะทำไม่ได้ short note นายนะเราสอบตกแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเราหัวไม่ดีน่ะเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้า เราติวให้นายเอง
เฮ้ยพอเรามาแล้วเราไปก่อนนะ วันนี้ผมได้คะแนนตั้ง12 คะแนนอ่ะคราวที่แล้วได้แค่8
ดีใจไหมลูก
ดีใจมากครับ
โอเคพยายามต่อไปนะ
แล้วน้องสาวอะ